อ้าวแล้วครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวโยกัง นะเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นะเป็น เขาเรียกอะไรอะ เซิร์ฟจริงนะ <laughs> ไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนนะ <laughs> มาวันนี้ก็ตามสัญญานะครับเปลี่ยนอาชีพบ้างนะมาเล่นเป็น ฮันกวางนะครับ อันนี้เป็นฮันกวางเซียน6นะครับ แล้วก็เป็น ฮันกวางเซียน6เดี๋ยวปรับภาพแป๊บหนึ่งเนาะเสียงเสียงน่าจะชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเร่งใหม่นิดหนึ่ง test 1 2 3 โอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นฮันกวางเซียน6นะครับ ธรรมะนะ นี่เดี๋ยวให้ดู skill เซียน6ก่อนนี่มันจะมีอันนี้แล้วก็เพิ่มมานะครับนี่ นะครับพลังปานยังไม่ได้ไอ้นี่เลยยังไม่ได้อัพเลยนะครับไอสัตว์เอ้ย เกือบแล้วไหมล่ะเกือบแล้วไหมล่ะ เดี๋ยวอัพปานก่อน พลังปานพร้อมละ แล้วก็เป็นเซตของเซียน6นะครับ เป็นประดับเซียน6ปีศาจนะครับ4ชิ้นนะ แล้วก็เป็นอาวุธเป็น160บวก13นะครับเป็น160บวก13ทั้งตัวเลยนะครับเป็นคุมแชมป์ GTC แล้วก็สำนักบวก13นะครับ วันนี้กดเต็มแล้วก็กดหม้อ 5 ล้านด้วยนะครับบอกเลย สาวกฮันกวางวันนี้เนี่ยไม่ดูเลยเท่ากับพลาดแล้วนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะวันนี้ตั้งใจ จะมาลงฮันกวางให้ดูกันนะครับ <coughs> บอกก่อนนะนี่ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ <laughs> นะครับอันนี้ก็ยืมตัว ของคุณต๋องมาลงนะครับ เดี๋ยวขอส่งดอกก่อน ดอกไม้หมดอีก นะเนื่องจากไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ กำลังเตรียมของอยู่นะสักครู่ ส่งดอก นะเทพเบียร์บอกว่ารอบัฟธนูปั๊บหนึ่งบอกจัดไปครับ โอเค น่าจะพร้อมน่าจะพร้อม อึ๊บ ก็ความดีนะเดี๋ยวเปิดเป็น5ล้านนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า มารลงกี่คน23ต่อ16โอเคกดได้ครับ โอเคก็เปิดเป็น D 5ล้านแล้วเรียบร้อยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเข้าไปกดยากันข้างในนะครับ ต้องบอกก่อนตอนนี้ฮันกวางเนี่ยอาชีพพระเอกใช่ไหมก็ มันก็ติดเทรนมาสักพักแล้วล่ะด้วยความแรงของ skill นะครับ แต่ว่าวันนี้จะมา test ให้ชัดๆเลยว่าถ้าเกิดว่า เป็นของ160นะแล้วก็ประดับเซียน6ปีศาจ กดยา full ทั้งหมดความแรงมันจะประมาณไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้า อยากจะเอาทวนมาลงให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวขอให้พร้อมๆกว่านี้อีกนิดนึงนะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆด้วยนะครับ เราเข้าเลยดีกว่า ก็ยานะครับพื้นฐานนะก็คือลายมังกรนะครับลายมังกรเขียว <coughs> นะครับสอนกดยาไปด้วยเลย นะครับลายมังกรเขียวนะมนทินนะครับอันนี้เฉพาะสาย PK นะ แล้วก็เป็นกำจัดครับกำจัด ไว้ช็อก ปาน3ย่าบวก1บวก2นะครับยันชอนอูนะครับ แล้วก็ตามด้วยหัวใจนะครับย่าบวก4ประดับนะครับ ตอนนี้ก็อันนี้ค่า status ประดับเซียน6บวก10นะครับปีศาจก็ หูนะครับก็ค่าชีต 1,600 บวกกับ255 235โจมตีแรงขึ้นนะครับ status ตามนี้นะ แหวนก็ status ตามนี้นะครับหม้อ PK คุณป๋อง VP มากดหม้อหรือยัง กดแล้วครับหม้อ PK กดแล้วค่า PK มีละ หม้อ PK ยังอยู่นะกดหัวใจ พลังปานตามนี้นะครับ แล้วก็กดยาป่าเพิ่มเลือดกันสักนิดหนึ่งนะ บอกเลยสุดๆฮันกวางตัวเนี้ยวันเนี้ย <coughs> เซตที่ใส่นะครับเซตที่ใส่จะเป็นเซตเลือด นะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวรีเก๊กใหม่ได้ไหม โอเค ก็วันนี้ลูกกิวผมก็มาลงหลายคนอยู่นะครับ น่าจะครบละน่าจะครบละ นะโอเคเดี๋ยวสลับอาวุธ ฮิวเลยนะครับ อ่ะค่า status นะครับตอนแดง ก็คือโกรธนั่นเอง จะเท่าไหร่กันเดี๋ยวมาชมกันนะครับ เลือดตอนนี้ 34,400 นะครับ damage ป้องกันตามนี้นะครับตอนแดงนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูครับผม บอกเลยวันนี้ สุดยอดเทพพันกวาง จับทวนไป 42,000 ครับผมไม่ต้องย้อนกลับไปดูตายแน่นอน จัดหันไป 52,000 ครับ skill หมู่กระบี่ไป 26,000 โอ้โหโคตรแรงครับผม โคตรแรงครับผม เดี๋ยวจัด หายไปเลย <laughs> โคตรแรงโคตรแรง เดี๋ยวลองตีหมอดิ 72,000 อ่ะ ยัดเค ยัดเค skill หมู่ไป ทวนล่วง จัดไป 33,000 ล่วงไปครับผม ดาบ 29,000 ยังนิ่งเอาไปเท่าไหร่วะ 68,000 อ่ะเมื่อกี้เนี่ย ล่วงครับโหเหี้ยโคตรแรงเลย โอ้โหตายเว้ยตายอยู่เว้ย 37,000 เว้ย โอ้ยขนาดหมัดแดงนั่นน่ะ 27,000 สลับโอ้โหไม่เห็น damage ว่ะไม่เห็น damage ว่ะ เฮ้ยแต่มันดีนะแต่มันอยู่นะมันอยู่นะผมเล่น skill แค่นี้นะเพราะว่าขี้เกียจกด มากดแล้วมากดแล้วไป ลุยให้จบ โคตรแรง โอ้โห 73,000 ของแท้ของแท้ ฮันกวางเซียน6ครับผม 42,000 มันมี skill ไกลด้วยนะถ้าตามไม่ทันอ่ะ ล่วงไปดิล่วงไป เดี๋ยวเราเล่นระยะนิดนึงครับ คุมเชิงคุมเชิง โอ้โหเจอฮันด้วยกันเจอฮันด้วยกันล่วงอยู่ครับก็ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ แดงหมดยัง แดงหมดแล้วอ่ะ แดงหมดแล้วใช้ยาระเบิดเลย โอ้โห โดนลุมโดนลุม ไปเร่งแดงที่บ้านแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคแดงหมดแดงหมด 59,000อ่ะโอ้โห ดาบก็ดาบเพอวะ <laughs> ดาบก็ดาบเพอวะ เร่งแดงหน่อยเว้ย โหแดงไม่ขยับเลย เร่งแดงเร่งแดง โหแดงไม่ขยับเลย บอกเลยแรงหูดับ ไปแดงแล้วเราก็ออกล่ากันครับผม 62,000พ่อคุณ 32,000ยังไม่ตายเหรอ โอ้โหให้โดนมันสวนว่ะ <laughs> โดนมันสวนว่ะไอฮันตัวนี้อึดไว้เฮ้ย กดเต็มนี่ว่า ไปเดี๋ยวตั้ง skill ใหม่ เอาดิก็เอาดิก็เอาดิ วิ่งจับมา 34,000พับไปพับไปไอ้นม ไหนดาบหมอดาบหมอไหนขอคูณสักทีได้ไหม ขอคูณสักทีได้ไหม 40,000 40,000โอ้ย damage เอาดิเอาดิจะวัดเงี้ยล่ะโอ้โหมันมาก่อนว่ะมันมาก่อน ยาวไปครับตอนแดงก็เร่งสกอร์ให้ดีที่สุด 57,000วิ่งมาคูณ 29,000 เดี๋ยวเว้นระยะก่อนใจเย็นๆโอ้โหปั๊มไม่ทัน ถามว่าพอยืนได้ไหมยืนได้ครับแต่ว่า จังหวะการเล่นก็ต้องคมกว่านี้หน่อยนะ แต่นี่คือมาเล่น test damage ให้ดูนะครับ <coughs> ผมก็เล่นไม่เก่งหรอกอาชีพเนี้ย แต่ว่า ไม่เบื่อเพราะว่ามันมี skill ให้กด หลาย skill อยู่นะครับเห็นไหมตีไกลก็มีเห็นปะ เนี่ยตีไกลก็มีเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปคลุกวงในก็เข้านะ โอ้โหแต่เพียงแค่มันฮิวปั๊มไม่ทันเฉยๆแต่ถามว่าได้ค่าไหมมันได้ครับ เก่งอยู่เก่งอยู่ ไป โอ้โหโดนสะท้อน เฮ้ยเก่งนะแรงนะเนี่ยผมว่าน่าจะตบลงทุกอาชีพ น่าจะตบลงทุกอาชีพอ่ะ แต่โดนสะท้อนบ่อยไปนะ <laughs> ไอ้สัส หิวน้ำเลย พับ แรงอยู่แรงอยู่ โอ้แดงช้าชิบเป่งเลยว่ะลืมเปิดหมอ โอ้ย ไป เอาไป50,000ดีเอาไป50,000ดี40,000 40,000โอ้โหแม่งเอ้ยสะท้อนดาบอีกไอ้เย้ย เอ้ย กะจะเก็บหมดวงแล้วนะเมื่อกี้ นี่ ทำไมอ่ะมาทำไมล่ะเอาไป50,000ไป เอาไปดิเอาไปดิ ทำเป็นซ่าทำเป็นซ่า เก็บน้องหนูก่อนเลย ตีไกลพี่ก็มี มาดิเกิดมาเกิดมา60,000โอ้โหตีหมัด60,000โอ้โถโดนสะท้อน โดนตาตอนว่ะ damage มันเร็วมากนะฮันกวางเนี่ย โอ้โหติดปลดอาวุธโอ้โถเอ้ยดวงมึงดีจังวะ ทำบุญด้วยอะไร ของขึ้นเลย ติดลบ จับไป27,000ล่วงไปก่อนไป เอาไป42,000ดาบเน็ตฟิก30,000ยังไม่จบกลับไป50,000ไป ดาบว่ายังไง เอาไปก่อนเดี๋ยวใจเย็นขอ skill มู่หน่อย หิวไม่ทันหิวไม่ทันตายหิวไม่ทันตาย โอ้โห มีเสียวมีเสียวเว้ยเก่งนี่ว่า48,000ตายไปหนุ่ม ทำอะไรกันอะ โอ้โหสะท้อน ต้องให้เขาจริงๆว่ะดาบนี่ก็ เฟี้ยวตลอดกาล โอ้โหดูดิคลิกชื่อก็สะท้อนแล้วโอ้โหไอสัตว์เอ้ย มึงอยู่เกมเดียวกับกูปะเนี่ย อือหือ ไม่ตายว่ะ แถมสะท้อนกูอีก 59,000ตายไป3รอบ โอ้โห ปานทวนนี้เอาเรื่องนะเซียน6เนี่ยแข่งแล้วแก้กดแก้ไม่ได้นะครับ เอาไปดิ57,000 57,000ทีใครทีมัน48,000ทำไมอ่ะ55,000เอาดิก็มาดิ20,000ไป อีกที19,000เอาไปอึดนักเหรอ เอาไป38,000ไปหมด เรียบเก็บเรียบ ติดใจพี่เหรอติดใจพี่เหรอ โอ้โหมีแต่ดาบเว้ยชอบเว้ยอย่างนี้ชอบ โอ้เฮียโคตรแรงเลย โอ้โหได้เสียนะเนี่ยได้เสียนะในวอนี่ ดูดิเก็บได้เก็บได้ เก็บได้นะเก็บได้นะไม่อ่อนนะเนี่ย เก่งเลยอ่ะเก่งเลยอ่ะ พระเอกกลับมาแล้วพระเอก <coughs> แม่นยำวิชาเยอะขึ้นด้วยนะครับ58อ่ะ คุณคิดดูดินินจาที่ไหนจะไปหลบไหวตี2ทีก็โดนนินแล้ว <coughs> อ่ะจากวันเนี้ย ได้ที่2จากที่ผมเล่นนะ <coughs> คะแนนเต็ม10ผมให้ฮันกวาง 8.5 นะครับ ผมให้ฮันกวาง 8.5 ขาดอยู่อย่างหนึ่งคือ ปานป้องกันมันน้อยไปนิดนึงนะครับส่วนตัวผมนะผมให้ 8.5 <coughs> เดี๋ยวรอบหน้าเอาดาบมาเล่นให้ดูดีกว่า แต่สำหรับฮันกวางถามว่า เกินคาดไหมผมว่าเกินคาดเกินคาดไม่ได้อวยนะดูคลิปเอาเอง <coughs> นะครับอ่ะอันนี้ก็ของที่ใส่วันนี้นะครับ ประมาณนี้ปานนะครับ แล้วก็ยาที่กดนะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าเอาดาบมาให้ดูแล้วก็อาจจะเป็นทวน เป็น อาชีพอื่นๆน่ะพยายามจะไม่เอานินลงบ่อยเดี๋ยวเบื่อนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะช่องใน YouTube ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับผมบอยสิงห์ฮะสวัสดีครับผม ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะมันไม่ขึ้นว่ะขอโทษทีนะครับเดี๋ยวไปได้ดูตอนจบไลฟ์แล้วนะเดี๋ยวไปตอบนะครับ